4 ราศีคู่รักมีเกณฑ์ทะเลาะกันหนัก ใจเย็นเข้าไว้ คือราศีไหนบ้างไปเช็คดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีพฤษภความรักขอให้ระวังปัญหาเล็กๆ จะกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ยอมได้ควรยอม ราศีกรกฎความรักอย่าพยายามเอาปัญหาเก่ากลับมาคุยใหม่ ยิ่งจะสร้างปัญหาให้หนักขึ้น ราศีสิงห์ความรักคำพูดเพียงบางคำอาจทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ คิดก่อนพูดให้มาก ราศีธนู ความรักเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะสลับกันไปมา ขอแค่ใจเย็นๆเข้าไว้เป็นพอ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 0809979665 0809979665